เพื่อนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านโจ๊กบขสนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะมี ลูกค้ามาใช้บริการ เยอะเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาทานอาหารทานโจ๊กในบขสกันเยอะเลยนะคะช่วงเช้า ร้านก็จะเปิดตั้งแต่6 โมงเลยนะคะเห็นเจ้าของร้านบอกว่านี้ก็มานั่งทานกันเขาจะจัดเป็นมุมเล็กๆเก๋ไก๋ค่ะอร่อยไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหค่ะนะคะก็มีลูกค้ามาใช้บริการหลายโต๊ะหลายท่านเลยนะคะเนี่ย นะ ก็จะมี ทานแบบ มีชาม นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะมาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่มาขอรีวิวเนาะขออนุญาตรีวิวนะคะ
ครับผม ผมมา ที่มาสายไปหน่อยครับวันนี้
ค่ะเพราะไม่พี่ออกจากงานตักบาตรเทโวมาค่ะ
ที่ลูกค้า
เพราะว่า
ตักบาตรเทโวเยอะเลย
ค่ะใช่เขาไปตักบาตรเทโวกันหมดนะคะพี่ก็เลยวันนี้ถือโอกาสเข้ามาในร้านร้านสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็สายแล้วก็คงจะเบาบางกันลงนะคะเพื่อน FC
ครับ ก็9 โมงก็หมดแล้วครับ
9 โมงขายถึง9 โมงนะคะ
9 โมงเช้าก็หมดแล้วครับ
ค่ะเปิดกี่โมงคะเนี่ย
เปิดประมาณตี 5ครับ
ตี 5ถึง9 โมงนะคะ เดี๋ยวให้พ่อค้า บริการแขกก่อนนะคะ พี่จะถามว่าชื่อนี้พี่ได้ยินตั้งแต่ตอนคุณพี่อายุ25 ปีเข้ามาในเมืองนะคะร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ไหมคะ รับต่อเลยคะ
เปิดได้20 วันเองครับพี่
ไม่ชื่อบขสอ่ะเหมือนกับ
อ๋อครับไม่ครับ
ไม่เคยมีอยู่ที่หลังนะคะ
ไม่ ที่หลังครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้รับช่วงต่อจากใครนะคะเพิ่งมาตั้งใหม่ แต่เคยมีโจ๊กบขสอยู่แต่ว่าเขาขายอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
อ๋อ
ตอนที่รุ่นแหม
ครับพวกผมเปิดร้านอาหารกันอยู่แล้วครับก็เลยมาเปิดร้านโจ๊กอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคะก็เลยใช้อยู่หน้าบขสก็เลยใช้โจ๊กบขสใช่ไหมคะพี่ก็นึกว่าสืบรุ่นมาจากรุ่นนั้นนะคะนี่ <laughs> ก็เลย ก็เคยมาทานตั้งแต่ก่อนไหมคะ พี่รุ่นเก่าแล้วนะคะนี่ <laughs> ผมมีร้านนี้อะค่ะคือน้องเปิดใหม่นะคะเพื่อน อ๋อได้ไอเดีย หนูจ๋าหนูได้ไอเดียยังไงคะลูกมีชามแบบนี้ อ๋อละคะ นะคะสูตร เขาจะทำโจ๊กหม้อใหญ่เลยนะคะเพื่อนโอ้ ก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลัง
ตอนวันนี้มีแค่โจ๊กหมูใส่ไข่ค่ะ เกาเหลาทำวันที่หนึ่ง ต้มเลือดทำวันที่หนึ่ง
โจ๊ก
เข้ามาเยอะก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ หนูได้สูตรยังไงคะลูกพิเศษของเราความเป็นพิเศษในร้านของเราคะ ความพิเศษในร้านของเรา
เราใช้หมูสับครับ
เราใช้หมูสับใช่ไหมคะ
สมัยนี้มีแต่โจ๊กหมูเด้ง
เราใช้หมูสับแล้วก็ข้าวเนี่ยเราจะนุ่มเนียนหนึบหนับ แล้วก็ผู้ป่วยจะชอบมากนะเนาะ คนผู้สูงอายุจะทานง่ายได้ครับ
ก็จะมีนี่นะคะเพื่อนๆก็จะข้าวเราใช้ข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ ข้าวหอมมะลินะคะในการทำโจ๊กนะคะหม้อใหญ่เลยนะคะพี่ตะวันดูได้ไหมเอ่ยในหม้อดูได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวพี่ไปดูในหม้อเลยนะคะ
12 ชั่วโมง
น้ำซุปเคี่ยว12 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะเป็นโจ๊กนะคะให้ดูกันเลยเห็นเลยนะคะ นี่ น้องเขา น้องเปิดได้ไม่นานเนาะ
เปิดได้20 วันครับ
20 วันนะคะเป็นไงบ้างคะการต้อนรับการตอบรับ
ก็
เรื่อยๆใช่ไหม
ลูกค้าหลายท่านเมตตามาประจำครับ
ก็มาจากที่เดิมเหรอคะ
มีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุครับ
ครับก
เพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ใช้หมูสับตลอด
็ อ๋อเหรอคะสูตรในร้านเราไม่ใช้ผงชูรสใช่ไหมคะ
ครับไม่ใส่ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ไข่ดูหน้า
เดี๋ยว รอชมต้มเลือดหมูครับ
ต้มเลือดหมูเหรอคะโอเคเดี๋ยวพี่ดูหน้าโจ๊กนะคะว้าวเพื่อนๆโอ้โห
ไข่ออนเซ็นนะคะ
อร่อย ค่ะโอเค นะคะเดี๋ยวเราจะดูต้มเลือดหมูนะคะเพื่อน
วันที่หนึ่งครับพี่
อ๋อวันที่1ใช่ไหมคะ
ครับพอดีมีลูกอ่อนครับเตรียมไม่ทัน
อ๋อค่ะค่ะโอเค
แต่กระแสตอบรับต้มเลือดหมูดีอยู่ครับ
ค่ะเราก็ว่าจะมาหลายวันแล้วแต่พอดี พี่ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดนึง <laughs> วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาก็เลยผ่านมาก็เลยรีวิวซะเลยว่าเรามีร้านโจ๊กนะคะอย่าลืมนะคะผ่านไปผ่านมาโจ๊กบขสนะคะทางเข้าบขสสุรินทร์นะคะ ก็บนถนนหลักเลยนะคะก็จะเห็นเลยของน้องก็จะเปิดตั้งแต่ตี 5ถึง3 โมงเช้านะคะก็มาช้าก็อาจจะอดนะคะเพื่อน นะคะลูกค้ามาใช้บริการ และดีมากร้านน้องเขาหนูขายชุดเท่าไหร่นะลูก
ครับผมเพิ่ง30 วันครับ
30 บาทนะคะเพื่อนได้ไข่ด้วยใช่ไหม ก็จะมีไข่
จานละ35ครับใส่ไข่ครับใส่ไข่สี่
อ๋อค่ะ ใส่ไข่40นะคะพิเศษนะคะเพื่อน FC อย่างนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะร้านอาหารก็จะเป็นหน้าตาโจ๊กแบบนี้นี่คือหน้าตา
นี่เขาไม่ใส่ผักนะ
โจ๊กบขสนะคะ ก็จะมีลูกค้ามานั่ง
แพลว เอาให้พี่แกหน่อย แกไม่เอาผักใช่ไหม
มาได้นะคะพิกัดนะคะเพื่อนๆ
นะพี่เสื้อเหลือง
FC ต้องมาเลยก็จะ เลยโค้งบขสทางเข้าบขสนิดนึงก็จะเลยมาตรงนี้มุมนี้ก็จะมีทางออกขนส่งเราพอดีนะคะก็จะอยู่มุมนี้เลยนะคะถ้าไปทางทิศใต้เราก็จะอยู่ ซ้ายมือนะคะถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือร้านก็จะอยู่ขวามือนะคะเพื่อนก็จะเห็น หน้าร้านได้เลยนะคะสะอาดและน้องเขาสะอาดมากนะคะ ก็จะใช้ชามเป็นเซรามิกนะคะนี่โจ๊กบขส เดี๋ยวเราให้ดูป้ายนิดนึงนะคะเพื่อน อันนี้ก็นี่โจ๊กบขสก็จะมี น้องคะมาทานกี่ครั้งแล้วครับ
มาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะคะมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ในเมืองนี่แหละครับ
อ๋อเหรอคะ ค่ะน้องก็เริ่มมาทานนะคะครั้งแรกนะคะก็จะมีเขามีปลาท่องโกด้วยนะคะแล้วก็จะมีไข่ นี่นะคะโจ๊กอร่อยอร่อยนะคะ ทำจากข้าวหอมมะลินะคะ โจ๊กหมู สั่งได้เลยนะคะ FC นะคะ สนใจอยากทานโจ๊กร้อนๆอุ่นท้องนะคะสำหรับ เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเรานะคะก็ร้านโจ๊กบขสนะคะ ทางเข้าบขสสุรินทร์เลยนะคะง่ายๆหาง่ายนะคะ ก็ ติดถนนเลยนะคะมาก็จะเห็นเลยนะคะป้ายสีเหลืองโคมไฟสีแดงสองข้างนะคะเพื่อนๆ มาได้เลยนะคะ ร้านน้องสะอาดมากนะคะมีน้ำบริการเองนะคะก็ โจ๊กก็จะมีโจ๊กหมู35ใส่ไข่40ไข่เค็ม45มีไข่เยี่ยมมาด้วยนะคะโอ้นะคะราคานะคะก็ให้นั่งทานได้ สบายสบาย วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็ มา มีโอกาสได้มารีวิวร้าน โจ๊กบขสนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านโจ๊กบขสด้วยนะคะที่อนุญาตให้เราได้รีวิวอาหารในวันนี้นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงอยู่ช่องตะวันรัศมีนะคะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้ มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านสุขสมหวัง ใน ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณร้านโจ๊ก บขส.มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่ลองทานก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ลองทานก่อน
ค่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ